433 คมสัน บำรุงสุข คมสัน
ทีวี
พูดสักหน่อยได้ไหมอ่ะ
วันนี้มาคัดเลือกทหารเหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้ไทยให้
191เลย
ใช่แล้ว เป็นพนักงานบริษัท
บริษัทอะไรเอ่ย
เป็นเกี่ยวกับโรงงานนี่แหละค่ะ
นะ
อันนี้คือใบรับรองแพทย์ค่ะ
ไม่รับรอง
198
เอ นี่ครับ
ไม่คัดเลือกค่ะมางดเกณฑ์ทหาร
ไม่ได้คัดเลือกเนาะ อ๋อมาตามหมาย
ค่ะ ค่ะมาตามหมายแต่ว่าไม่เกณฑ์ค่ะ <laughs> รูปร่างไม่ได้
ไม่เกณฑ์ใช่ไหม
เขาคงไม่ต้องการตัวแน่นอน
รูปร่างไม่ได้แต่ใจรักใช่ไหมครับ
205 อิธนศักดิ์
ใจรักทหาร
รักษานนท์
ครับมาทำตาม
ค่ะ
อิธนศักดิ์รักษานนท์
หน้าที่ชายไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เขามีหน้าอกไง
อ๋อ
ก็คือจบละเขาปริระเขาเปลี่ยน
ครับ
ผมก็จะตรวจ
207 อัคเดชประสาวุธประสมผล
แต่ถ้าเกิด
วันนี้มาทำอะไรครับ
อิสราวุธประสมผล
มาเกณฑ์ทหาร
มาเกณฑ์ทหารเนาะโอเค ปีแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาผ่อนผันไหมหรือว่าไง
ไม่ค่ะมา
213 ธนากร สุวรรณจันทร์ธนากร
อ๋อมาเกณฑ์เลยนะ
สุวรรณจันทร์ 410 สืบสาย ลาไปลำสืบสาย ลาไปลำ 421 สุภสิน เกียรติศรีสัน สุภสิน เกียรติศรีสัน เทวิน เงินสิริ เทวิน เงินสิริ 2 ทศพล แก้วพวง ทศพล แก้วพวง
ครับ
น้องๆที่มาให้กำลังใจและชื่อในรอบแรก
จ้ะ วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
มาคัดเลือกทหาร
มาคัดเลือกทหารเนาะสมัครไหม
ไม่สมัครค่ะมายื่นใบรับรองแพทย์ค่ะ
ไม่ อ๋อ
ประกาศสิทธิ์ ชินวงศ์ประกาศสิทธิ์ชินวงศ์
กลับบ้านได้เลยครับ ปีหน้าไม่ต้องมาเกณฑ์แล้วครับ
422
โชคดี เป็นอะไรครับ
ธีรวัฒน์ แย้มสวย ธีรวัฒน์
ฮะ
แย้มสวย
มีใบรับรองแพทย์ไหม โอเคนะ
สองทอง สุรศักดิ์ ใบปกทอง
99102 ครับ กลับบ้านได้เลยครับ ชัชวาน
ครับก็ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ก็แต่ละตำบลนะครับ ให้ความร่วมมือในการที่จะ บอกลูกหลานที่มีอายุครบเกณฑ์นะครับ ที่จะเข้ามารับใช้ชาตินะครับ ให้มาเกณฑ์ทหารในวันนี้นะครับ ส่วนในหน้าที่ของฝ่ายปกครองเรานะครับ ก็ทำหน้าที่ในการ ควบคุมดูแลนะครับ ให้ พี่น้องที่มาดูบุตรหลานนะครับ แล้วก็น้องๆหนูๆที่มาจับฉลากในวันนี้นะครับ ให้ อยู่ในมาตรการนะครับที่เว้นระยะห่างอยู่นะครับ แล้วก็เนื่องด้วยในช่วงนี้นะครับ มีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่อง heat stroke นะครับ แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดคนเยอะนะครับ
ครับ
อากาศก็จะไม่ถ่ายเทนะครับทางนี้ฝ่ายปกครองเราก็ได้ทำการจัดระเบียบนะครับ ให้พี่น้องเราได้เดินทางได้สะดวกนะครับ
ครับ
การ มาเกณฑ์ทหารในวันนี้ก็ไม่แออัดครับอากาศก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับในช่วงนี้ครับผม
ครับ ครับ